สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ก็ จะอัดคลิปขึ้นมาเพื่อไล่ Graham Potter นะครับ Graham Potter out ครับพอตเตอร์ get out ออกไปเถอะครับฝีมือไม่ถึงอ่ะ เป็นกุนซือ no name จากทีมกลางตารางแต่มารับงานคุมทีมใหญ่ ไม่ได้เรื่องครับ คือ ฟอร์มดีแค่ไม่เท่าไหร่อ่ะแต่ เจ้าของทีมคนใหม่อย่างท็อดโบลี่ก็ไปดึงมาซะแล้ว แล้วบอกว่า หวังผลงานระยะยาว แต่เป็นไงครับ เอาระยะสั้นให้รอดก่อนไหม อย่าเพิ่งหวังระยะยาวเลย เชลซีเป็นทีมระดับโลกแล้วเว้ย แบบ บอกว่าต้องการเวลา หาอะไรวะ คือผมเคยโพสต์แบบเนี้ยในลักษณะแบบเนี้ยไปใน Facebook แล้วนะ แล้วผมโดนพวก ติ่งพอตเตอร์ทัวร์ลงใส่ผมยับเลย ด่าผมยับเลย ไอเด็กหัดดูบอล มึงดูขนาดคนอื่นเขายังใช้เวลาเป็นปี2ปีเลย อย่างเป๊ปของแมนซิตี้ อย่างอาร์เตต้าของอาร์เซนอลยังใช้เวลาเป็นปี2ปีเลย พวกติ่งพอตเตอร์แม่งทัวร์ลงผมยับเลยจนผมต้องลบโพสต์อะ ถ้าคุณบอกว่าให้เวลาพอตเตอร์หน่อย นักเตะชุดเนี่ยมันไม่ใช่นักเตะ ของ Graham Potter มันไม่ใช่นักเตะที่พอตเตอร์เลือกเอง มันเป็น นักเตะจากยุคของโทมัสทูเคิลคือคุณให้เวลาเขาสักหน่อย งั้นเปรียบเทียบกับโทมัสทูเคิลเลยนะ ตอนทูเคิลมาคุมทีมใหม่ๆอ่ะ ถามหน่อยว่าทูเคิลได้ใช้นักเตะที่ตัวเองเลือกหรือเปล่าครับ มันก็เป็นนักเตะจากยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดไม่ใช่เหรอ แล้วพอทูเคิลเข้ามาคุมทีมปุ๊บ ทั้งที่เป็นนักเตะชุดเดียวกันเลยนะ แต่ทำไมฟอร์มถึงต่างกันล่ะ แล้วแบบ นักเตะตอนยุคแฟรงค์แลมพาร์ดก่อนที่แลมพาร์ดจะโดนปลดเชลซีก็ฟอร์มแย่ แล้วพอปลดแลมพาร์ดแต่งตั้งทูเคิลปุ๊บ ตอนทูเคิลมาใหม่ๆนะ ไม่เห็นย่ำแย่เหมือน Graham Potter เลย คุณดูดีแบบ โทมัสทูเคิลใช้เวลาไม่ถึง1ปีในการพาเชลซีคว้าแชมป์ฟุตบอลยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ ทั้งที่ไม่ใช่นักเตะที่ตัวเองเลือกด้วยนะ เป็นนักเตะจากยุคแฟรงค์แลมพาร์ดด้วย ย้ำว่าไม่ใช่นักเตะที่ตัวเองต้องการ ไม่ใช่นักเตะที่ตัวเองเลือกมา และถ้าคุณบอกว่า ขนาดพวกเป๊ปกัวดิโอล่าของแมนซิตี้ขนาดพวกมิเกลอาร์เตต้าของอาร์เซนอลเขายังใช้เวลาเป็นปีในการสร้างทีมเลย งั้นผมขอด่าหน่อยนะแล้วพวกคุณมึงอ่ะไอ้พวกติ่งพอตเตอร์อ่ะมึงรู้หรือเปล่า ว่าปีแรกของเป๊ปอ่ะ มันก็ไม่ได้ย่ำแย่ขนาดนี้นะเว้ยแล้วถ้าถามว่าปีแรกของเป๊ปมันปีไหนอ่ะ ก็น่าจะเป็นเชลซียุคอันโตนิโอคอนเต้มั้งตอนที่พาเชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอ่ะ และตอนนั้นแมนซิตี้จบอันดับที่เท่าไหร่มันย่ำแย่แบบนี้หรือเปล่าขนาดว่าปีนั้นเป็นปีแรกของเป๊ปด้วยนะ ปีแรกของเป๊ปมันก็ไม่ได้ย่ำแย่ขนาดเนี้ยแล้วเขาก็ทำทีมดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ แต่นี่ทีมระดับโลกอย่างเชลซีนะเว้ย จริงๆภาพรวมของสโมสรกล้าพูดเลยว่าดูดีกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยซ้ำอ่ะ ถ้านับแบบนับจากความยิ่งใหญ่จากเกียรติประวัติอ่ะ มันดูดีกว่าแมนซิตี้ด้วยซ้ำแต่ผลงานแบบ ตอนเนี้ยคือเชลซีพร้อมแพ้ทุกทีมอ่ะ คือพวกติ่งพอตเตอร์อ่ะ ผมบอกหน่อยคุณตาสว่างกันได้แล้วนะ ขนาดอย่างศิลปินดาราอย่างแท็กพระรันยูอ่ะ เขายังโพสต์แบบ ผมเห็นโพสต์ในเฟซนะแท็กพระรันยูอ่ะผมไม่แน่ใจว่า เป็น IG หรือว่าเป็น TikTok ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มีคนแคปหน้าจอแล้วมาโพสต์ลง Facebook ว่า ขนาดแท็กพระรันยูอ่ะศิลปินดาราอย่างแท็กพระรันยูที่เป็น แฟนบอลเชลซีเหมือนกันอ่ะยังออกมาโพสต์เลยว่าออกไปออกไปออกไป แบบ น่าจะเป็นการอัพ story อ่ะแต่ไม่แน่ใจว่าใน Instagram หรือใน TikTok ก็นั่นแหละ ขนาดแท็กพระรันยูยังทนไม่ไหวอ่ะ แล้วจะมาบอกว่าผมเป็นไอเด็กน้อยไอเด็กหัดดูบอลหย่านมแม่หรือยัง พวกมึงอะแหละไอพวกติ่งพอตเตอร์พวกมึงอะหย่านมแม่กันหรือยังมีความคิดกันบ้างหรือเปล่า อวยแม่งไม่ลืมหูลืมตาดูโลกความเป็นจริงอ่ะอวยแม่งอยู่นั่นแหละ ให้รู้ไว้ซะด้วยว่าตอนเนี้ยเชลซีผลงานมันย่ำแย่ขนาดไหนไม่ชนะในเกมลีก5นัดติดต่อกัน แบ่งเป็น เสมอเบรนท์ฟอร์ด 0-0 เสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-1 แพ้ไบรตัน 4-1 แพ้อาร์เซนอล 1-0 1-0 หรือ 2-0 นะ นั่นแหละก็คือแพ้อาร์เซนอลน่ะ ลืมแล้วเพราะว่าผมไม่ได้อยากจำหรอกไอ้พวกเกมแพ้ อาร์เซนอลแล้วก็มาเกมล่าสุด เกมเมื่อคืน แพ้นิวคาสเซิลอีก1-0 ซึ่งเกมเมื่อคืนน่ะ ผมดูไม่จบเกมด้วยผมดูแค่ครึ่งแรกจบครึ่งแรกเสมอ 0-0 แล้วผมดูแล้ว รูปเกมอ่ะแบบ มัน ไม่น่าดูอ่ะผมคิดว่ายังไงก็ไม่ชนะคือตอนแรกผมคิดว่าเสมอด้วยนะ แต่แล้วผมก็เลยตัดสินใจเนี่ยขับรถออกไปวิ่งงานแก๊ปวินตอนกลางคืนรับงานแก๊ปวินตอนกลางคืน ประมาณ ตีสอง เลยอ่ะ พวกคุณคิดดูอ่ะ ตีสอง ผมยอมออกขับแกร็บวินดีกว่าทนดูฟุตบอลอย่างเชลซีอ่ะ เล่นบอลไม่มีทรงเลยตอนเนี้ยพร้อมจะแพ้ได้ทุกทีม แบบ อย่างเซ็งอ่ะคือ ตอนแรกผมก็คิดว่าอ่ะเกมนี้น่าเผลอๆอาจจะจบด้วยการเสมอ 0-0 อ่ะ แต่ก็แบบ พอกลับมาบ้านปุ๊บผมถามน้องชายน้องสรุปผลฟุตบอลเชลซีเป็นไงมั่งเสมอใช่ไหม น้องบอกแพ้ 1-0 แบบตอนแรกผมฮะ เอาอีกแล้วเหรอเชลซีมึงแพ้อีกแล้วเหรอ แบบผมยังไม่เชื่อแบบ อะไรจะขนาดนั้นคือตอนเนี้ยผมมั่นใจว่าเชลซีอ่ะพร้อมจะแพ้ได้ทุกทีมอ่ะ ผมบอกเลยว่าบ้านผมอ่ะอยู่ใกล้กับสนามฟุตบอลทีมการท่าเรือ FC ของไทยพรีเมียร์ลีกนะ ผมไม่ได้พูดติดตลกเลยนะต่อให้เชลซีมาเจอกับทีมการท่าเรือตอนเนี้ย ผมมั่นใจว่าเชลซีก็พร้อมจะแพ้การท่าเรือครับเชลซีพร้อมจะแพ้ได้ทุกทีมจริงๆตอนเนี้ย แล้วเนี่ย ผมขอยกนิ้วให้พวกติ่งพอตเตอร์นะครับเนี่ยอ่ะยกนิ้วเนี่ยให้พวกไอ้ติ่งพอตเตอร์อ่ะมึงตาสว่างกันได้แล้วไอ้ห่า อวยกันแม่งอยู่นั่นแหละดูความเป็นจริงบ้าง ก็คลิปนี้ฝากแชร์พวกติ่งพอตเตอร์ติ่ง Graham Potter ดูด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลเชลซีแท้ๆหรือจะเป็นแฟนบอลทีมอื่นมาเสี้ยมมายั่วยุให้โมโหก็ตาม แต่ฝากไอ้พวกติ่งพอตเตอร์ด้วยนะครับตาสว่างกันแล้ว อย่าอวยมาก ก็ฝากทุกท่านกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ไปแต่ถ้าเกิดไอ้ติ่งพอตเตอร์ไม่ชอบมึงก็ไม่ต้องกดไลค์หรอกไอ้คุย แล้วก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ให้พวกติ่งพอตเตอร์มันดูด้วย แล้วถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดติดตามช่องผมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายส่งท้ายนะครับขอยกนิ้วให้พวกติ่ง Graham Potter นะครับนี่นิ้วนี้ไปก่อนครับแค่นี้ล่ะ